ตัวนี้ก็คือนิ้วสามสี่ เสร็จแล้วเราก็ยื่นหัวไหล่ออกไปตามที่เราโน้ตไว้มองเห็น ตัวนี้ผมจะยื่นหัวไหล่ไปที่สองนิ้วครึ่ง เราก็ใช้หัวนกแก้วโค้งเลยนะครับ โค้งมาใส่จุดนี้แหละครับเนี่ยโค้งเลย อืม เสร็จแล้วเราก็วัดไหล่ออกมานะครับแล้วก็จะได้หาเส้นหาความยาวหาอะไรเสร็จแล้วค่อยมาขีดจีบหากระเป๋าอีกทีหนึ่งนะ เหมือนเดิมนะครับ กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะก็คือวัดเหมือนเสื้อนอกเลยทำเหมือนเสื้อนอกเลยหัก หักเย็บหักรูดหักรูดไว้ ประมาณหนึ่งสี่ถึงสามแปดนะครับ ก็คือให้ หลังเล็กกว่าชิ้นหน้านั่นเอง สามส่วนแปดคือกำลังพอดีนะครับไม่เกินครึ่งนิ้ว เสร็จแล้วเราจะวางวงคอหาวงคอทำเหมือนกันกับที่เราทำเสื้อนอกเลยนะครับ จะตัดกี่ครั้งกี่ตัวกี่แบบตรงนี้ก็คือทำเหมือนกัน เราต้องทำเหมือนกันออกมาทุกตัวนะครับเพราะมันเป็นโครงสร้าง สี่สิบ เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมว่าไว้ ที่ใช้ร่วมกันนะครับ พอเราได้ ข้างบนไหล่อย่างนี้มันถึงจะได้วัดความยาวได้นะครับ ยาวห้าสิบ เสร็จแล้วเราเอาชิ้นข้างเนี่ยมาทาบเพื่อไล่ไล่ความยาวด้านข้างนะครับ ก็คือระวางเหมือนเราจะเข้าข้างนี่แหละ เอาเส้นตรงนี้ชนกันแล้วก็ไล่ระดับนะครับ ครับ เลยนะ เสื้อโค้ทอาจจะมองยากเห็นยากแต่ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นได้ได้ดูได้เห็นได้ได้ฟังบ้างนะครับเพราะว่า โอกาสที่มันจะมีมาให้ตัดให้เห็นนี่ มีน้อยนะครับ แล้วก็วาดใส่เลยนะครับวาดใส่เลย ทีนี้เอวกับกระดุมโอเคอย่างเสื้อตัวเนี้ย เขากำหนดความลึกกระดุมมาให้ที่สิบเก้านิ้วแล้วก็วัดจากเส้นไหล่มาสิบเก้านิ้วแต่เขาไม่ได้ถ้าไม่ได้กำหนดเราก็เอาอยู่ตำแหน่งเอวนะครับสูงสักครึ่งนิ้วเป็นเม็ดแรก ตัวนี้เขากำหนดสิบเก้านิ้วมันก็จะอยู่ตำแหน่ง ตรงเส้นเอวพอดีนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ความห่างของกระดุม มันก็ควรจะห่างอยู่ที่ ห้านิ้วห้านิ้วครึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นเสื้อโค้ท เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะใช้ความห่างที่สักห้านิ้วครึ่งนะครับ เสร็จแล้ว ตัวยื่นกระดุมยื่น กระดุมไขว้ของมันก็คือเมื่อกี้เราจะใช้ที่สองนิ้วครึ่ง หรือคุณเช็ค อ่ายังไงอ่ะเรายื่นตัวนี้ไว้ที่เท่าไหร่เนี่ยสามนิ้วใช่ไหม สมมติเรายื่นไว้ที่สามนิ้วเนี่ยเรายื่นออกมาไว้ที่สามนิ้ว หัก หักเม็ดกระดุมครึ่งนิ้วก็เท่ากับเหลือสองนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่ง คูณสองก็เป็นห้านิ้วนะครับเท่ากับว่าเราก็โยกวัดเข้าไปเลยห้านิ้วอย่างเงี้ย นี่คือการทำสองแถวนะครับ อาจจะฟังดูงงหน่อยนะครับหรือผมอาจจะอธิบายงงนะครับ <laughs> ต้องทำความเข้าใจนะ ผมพยายามพยายามที่จะใช้ศัพท์ยังไงให้ทั้งผู้ใหม่และผู้เก่าเข้าใจเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเวลาเราโยกเนี้ยกระดุมอ่ะโอเคเราเราได้ระยะห้านิ้วเราตีตรง ตอนนี้เราก็ตีตรงเม็ดกระดุมตรงไปเลยแล้วก็ทำดอกจันไว้ เสร็จแล้วตัวบนอ่าตัวบนเราจะหายังไงอ่าเดี๋ยวจะบอกวิธีหาเพราะว่ามันเป็น โชว์หกอ่าเขาเรียกว่าเสื้อสูทสองแถวหกดุมหกดุมก็คือสองลังจริงอีก อ่าสี่เม็ดอ่าจริงเขาเรียกสองลังจริงเนี่ย แล้วก็จะโชว์ข้างบนอีกหนึ่งเม็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีหาแต่เราจะหาไม่ได้ถ้าเรายังไม่มีเส้นพับปกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาออกเส้นพับปกก่อน กรณีปกแหลมเส้นพับปกเนี่ยให้เราวัดจากจุดวงคอที่เป็นเส้นเย็บลงมาเลยสักนิ้วครึ่งถึงนิ้วสามสี่ หมายความว่าให้ปกมันต่ำลงนิดนึงสำหรับปกแหลมเพื่อ เพื่อไม่ให้ทรงเสื้อปลายแหลมมันดู ดูอ่า แหลมมันจะสูงเกินไปนะครับ ถ้าแหลมมันยกสูงเกินกว่าอกปลายแหลมมันจะชี้น่าเกลียดมากเลยนะครับมันจะชี้แบบ ชี้แล้วมันอ่อนตัวเลย โอเคอย่างน้อยสักนิ้วครึ่งนิ้วสามแต่ไม่เกินสองนิ้วนะครับถ้าต่ำกว่าสองนิ้วก็ถือว่าปกต่ำ ปกจะต่ำไปจะดูไม่สวยอีกนะครับ การลาดเทลาดเอียงเนี่ย เราวาดลาดเอียงพอประมาณนะครับแต่เอียงเอียงคือเอียงได้เอียงเอียงสวยอ่ะ ให้เราพิจารณาได้เลยมันไม่มันไม่ซีเรียสอะไรตรงนี้ ส่วนปก ตัวนี้เขาสั่งปกห้านิ้ว ความใหญ่ของปกก็ขึ้นอยู่ที่ลูกค้ากำหนดมาหรือไม่เราก็ต้องกำหนดถ้าเขาก็ให้เรากำหนดเราก็ดูความสวยงามนะครับ อย่างเสื้อโค้ทพวกนี้เป็นแบบอยู่แล้ว การผ่าแหลมเนี่ย ในกล้องนี้อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมจะบอกนะครับแต่หลักการผ่าเนี่ย หลักการง่ายๆเลยถ้าถ้าในลูกค้าไม่มีแบบมาให้เราอ่ะ ถ้าเขาไม่มีแบบให้เราดูอย่างเงี้ย อ่าอย่างตัวเนี้ยเขาผ่าผ่าคนละครึ่ง ผ่าครึ่งเลยแต่ถ้ากรณีทั่วไปเสื้อสูทเนี่ย เราจะผ่าครึ่งแล้วเราจะโยกมา ก็คือให้ด้านในเนี่ย ด้านในจะเล็กจะจะเล็กกว่าด้านด้านหน้าเนี่ยครึ่งนิ้ว เพราะฉะนั้นอย่างตัวเนี้ยห้านิ้วครึ่งเราก็แบ่งสองนิ้วครึ่ง อย่างเสื้อโค้ทตัวเนี้ยก็แบ่งไปเลยที่สองนิ้วครึ่งเลยเพราะเขามีแบบมาให้เห็นว่า เขาต้องการความแบ่งครึ่งความความความอ้วนความผอมตัวเนี้ยความอะไรล่ะ ช่องว่างช่องไฟทั้งด้านในด้านนอกมันเท่ากัน แต่ถ้าหลักปกติโดยปกติตัดทั่วไปให้ด้านในเล็กกว่าด้านนอกหนึ่งสี่ นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะไปมีบอกในตัดเสื้อสูทสองแถวมันถึงจะมองเห็นว่าเสื้อมันสั้นนะครับ ส่วนกรณีปกแหลมเนี่ยความแหลมก็ให้เรา กำหนดขึ้นมาของแต่ละขนาดของปกเลยนะครับก็คือตั้งฉากขึ้นมาแล้วมันก็จะจะ มันจะหายไปของมันเองเวลาเราตั้งฉากขึ้นมา ผมไม่ค่อยกำหนดนะครับว่าเท่าไหร่ แต่ผมจะตั้งฉากขึ้นมาแล้วดูว่าหัวที่มันมนเนี่ยเรามนใหญ่มนเล็กขนาดไหนมันก็จะหายไปจุดนั้นเลย เพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยกำหนด แต่ผมเอาความ balance นะครับ โอเค พอเราได้เส้นพับปกแล้วเราถึงจะหากระดุมเม็ดบนได้นะครับก็คือหาอย่างนี้ ระยะห่างของเม็ดกระดุมเท่าไหร่ห้านิ้วครึ่งแล้วก็วัดห้านิ้วครึ่งนะครับเฉียงขึ้นไป เสร็จแล้วเราวัดจากเส้นพับปกเนี่ยอย่างเนี้ยเราวัดมาห้านิ้วครึ่งเราหักครึ่งนิ้วใช่ไหมเหลือสี่นิ้วครึ่ง เราก็หาสี่นิ้วครึ่งมา ในตำแหน่ง จากเส้นปกไหมสี่นิ้วครึ่ง แล้วก็วัดจากนี้มาห้านิ้วครึ่งมันก็คือตำแหน่งตัด ของกระดุมโชว์ อ่านี่คือการหากระดุมโชว์ที่ ที่มันจะหาระยะได้ ได้ลงตัวและความสวยงามที่ลงตัวแล้วก็คือประมาณเท่านี้นะครับประมาณแบบนี้ เสร็จแล้วเสื้อ เขามี แขนเบิ้ล ขาหลัง กระเป๋าล่างเจาะเบิ้ลกระเป๋าบนมีไหม โอเคกระเป๋าบนขอบใหญ่ปกติ กระเป๋าบนก็เหมือนกันหาเหมือนเสื้อนอกนะครับวัดเข้ามานิ้วครึ่งก็ความกว้างอาจจะกว้างหน่อยตัวนี้ผมก็ทำกว้างที่สี่นิ้วครึ่งนะครับ ความลึกของกระเป๋าก็ลึกเหมือนเสื้อนอกเลยตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับอย่าไปใช้ความยาวเป็นเกณฑ์นะบางคนใช้ความยาวเป็นหลักไม่ได้นะครับ เสื้อนอกเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับเพราะความสูงของคนมันก็เท่ากันถ้าสมมุติว่าเราตัดเสื้อนอกถ้าถ้าเสื้อก็มีเสื้อนอกอะนะเราก๊อปนะครับ แต่ถ้าไม่มีเสื้อนอกก็ นี่แหละเกณฑ์มันก็อยู่ที่ไม่ควรต่ำกว่าแปดนิ้วนะครับเจ็ดนิ้วหนึ่ง เจ็ดนิ้วครึ่งเจ็ดนิ้วสาม แปดนิ้วอันนี้คือวัดลงมาหาปากกระเป๋านะครับ ก็คือวัดวัดหาปากกระเป๋านะวัดตรงกลางกระเป๋าอ่ะ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าได้ประมาณนี้ไม่ต้องกลัวว่าต่ำไปไหมสูงไปไหมเฉลี่ยแล้วค่าเฉลี่ยจะลงตัวนะครับพอดีไม่สูงไม่ต่ำหรอกครับ บางคนอาจจะตัด คือสูงต่ำกว่ากันหนึ่งสี่ครึ่งนิ้วก็มองไม่ออกนะครับต่อให้เสื้อความยาวเท่ากัน <coughs> พอเสร็จอย่างนี้เราก็ทำจีบอ่าเสื้อตัวเนี้ยมันจะไม่มีจีบตรงนี้นะครับมันไม่มีจีบตรงนี้ ทีเนี้ยจีบมันจะอยู่ตรงนี้ <coughs> เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำจีบเราจะหากระเป๋าก่อนนะครับ หากระเป๋าทีนี้เรามาดูเดี๋ยวผมขอดูแบบก่อน กระเป๋าตรงหรือกระเป๋าเฉียง โอเค ในแบบเป็นกระเป๋าเฉียงนะครับ เพราะนั้นกระเป๋าเนี่ย พอพอในแบบมันมีมันมีแบบนะครับเออมันมีกระเป๋า เสื้อโค้ทจะต่างกับเสื้อนอกนะครับถ้าเสื้อนอกเนี่ยกระดุมเม็ดแรกกับปากกระเป๋าเอ่อกระดุมเม็ดล่าง อ่ากระดุมอ่าโทษทีฮะกระดุมเม็ดล่าง กับปากกระเป๋ามักจะตรงกัน เราจะต้องทำให้ตรงกันนะครับแต่พอเป็นเสื้อโค้ทเนี่ย เอ่อเราเราจะทำกระดุมให้มันต่ำกว่าเสื้อนอกนะครับหมายความว่ากระดุมพวกนี้มันจะต่ำกว่าเสื้อนอกโดยประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับโดยประมาณสักหนึ่งนิ้วเพราะนั้น แต่เราวางตำแหน่งกระเป๋าให้ใกล้เคียงกับเสื้อนอกนะครับเพราะนั้นก็เอาง่ายๆเลยอย่างอย่างเสื้อโค้ทตัวเนี้ยกระเป๋าผมจะให้สูงกว่าหนึ่งนิ้วนะครับเนี่ยสูงกว่า แล้วแล้วพอมันเป็นกระเป๋าตรงหรือกระเป๋าปกติกระเป๋าเฉียงเนี่ยเราก็ขีดเฉียงขึ้นนิดหน่อยเลย อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นเสื้อนอกก็ตัดแบบนี้ถ้าใครที่จะตัดเสื้อนอกให้มันเป็นชิ้นเดียวกันอันนี้เป็นตัดเขาเรียกว่าตัดแบบ แบบดั้งเดิม ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเสื้อสูทปูกาวจะไม่ค่อยเห็นแต่เราจะเห็นอยู่ใน เสื้อสูทที่เป็นกลุ่ม bespoke หรือกลุ่ม full canvas นะครับกลุ่ม full canvas เขาจะมี บางคนจะมีเอกลักษณ์ของแบรนด์ก็คือตัดชิ้นเดียวอย่างนี้ สำหรับท่านใดที่จะไปตัดหรือรับงานพวก full canvas ก็ตัดแบบนี้เลยนะครับตัดแบบนี้เลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะอัปเดตนะครับ ถ้ามีลูกค้าที่มาตัดเป็นเสื้อสูทแล้วเป็นตะเข็บชิ้นเดียว เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ